สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นความรักของชาวราศีสิงห์ครึ่งปีหลังนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีสิงห์ คุณมีความเครียดนะคะ วิตกกังวล มีความเศร้านะคะ หรือระแวงกับความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่านะตอนนี้นะคะ อืม High Priestess นะคะ คุณมีความวิตกกังวล มีความอ่อนไหวง่ายนะตอนนี้อารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ กับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหานะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของคุณก็เป็นไปได้นะคะ อืม ไพ่ เจ็ดดาบ คนรักของคุณอาจจะมีเรื่องที่ปิดบังอะไรคุณไว้ มีเรื่องบางอย่างที่ซ่อนคุณไว้ คุณมีเซนส์ คุณคิดว่าเขาต้องมีอะไรปกปิดคุณอยู่แน่ๆเลย คุณ เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาแบบ มีอะไร ที่ ทำอะไรลับหลังคุณโดยที่คุณไม่รู้หรือเปล่านะคะ คุณค่อนข้างจะคิดมากนะคะ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่แบบเนี่ย รักใครรักจริงนะคะ ถ้ารักแล้วก็แบบ ทุ่มเทให้หมดเลย หัวใจทั้งหัวใจของคุณนี่แบบทุ่มเทเลยนะคะ ถ้าคุณรักใคร แต่คุณก็จะมีความระแวงค่อนข้างเยอะนะคะ ที่ผ่านมาหรือว่าณตอนนี้กับคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม คุณค่อนข้างจะรักเขาหรือชอบเขามากเลยนะคะ The High Priestess กับ The Death เนี่ยเป็นความรักที่แบบ ชอบมากอะ คือถ้ารักก็รักมากอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ ลึกซึ้งที่คุณรู้สึกกับเขาอะนะคะ แต่คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาแบบ ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ อย่างที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาของคุณน่ะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ คนคนนี้ของคุณเขาอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อ ไม่ค่อยได้คุยกับคุณสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะคุยกันน่ะ แต่ว่า การคุยของคุณสองคนเวลาคุยกันมันก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันนะคะ มีปากเสียงไม่ค่อยเข้าใจกัน แบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เวลาคุยกันก็อาจจะทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าบางทีคุณก็อาจจะมีความระแวงแล้วไปแบบ เหมือนมโนบางทีก็ได้นะคะ บางทีอะคนเราอะเวลาเราผู้หญิงอะนะคะ เวลาเรามีเซนส์อะไรเนาะ เราก็จะเหมือนกับว่า เอ่อ รู้สึกระแวง แล้วก็เหมือนกับคุยกับเขาก็เหมือนไปหาเรื่องเขาอะ อาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้ว ผู้ชายอะนะคะ ถ้าแบบบางทีเราไป พูดเยอะพูดมากอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะรำคาญหรือแบบก็เนี่ยก็ทำให้เกิดปากเสียงทะเลาะกันได้นะคะ คุณนะคะมีความทุกข์นะคะ ตอนนี้ค่อนข้างเศร้าใจนะคะ ในเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพราะ คุณคนนั้นของคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูด คนอื่นให้เข้ามาหาเขา เขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะคะ มันโดยตั้งใจและไม่โดยตั้งใจอะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ อืม พอคนเข้ามาหาเขามาแบบแสดงความรักความรู้สึกดีต่อแฟนของคุณอย่างเงี้ย คุณก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า เอ่อ ไม่พอใจแบบกลัวระแวงนะคะ ว่าคู่ของคุณแบบ เอ๊ะ จะแบบ ทำอะไรแบบลับหลังคุณหรือเปล่า หรือมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่านะคะ อืม ไพ่นะคะออกมาบอกว่าให้คุณน่ะ เอ่อ ใจเย็นๆนะคะ แบบอย่าเพิ่งแบบใช้อารมณ์ อย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าคือถ้าใจร้อนไปเนี่ยสื่อสารอะไรไม่ดี อาจจะถึงขั้นแบบทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นจบความสัมพันธ์กันก็ได้อะนะคะ เพราะว่าคุณมีเรื่องขัดแย้งกันทั้งเรื่องคำพูด ทั้งเรื่องแบบปัญหารอบตัว อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณเนี่ยมากเกินไปนะคะ อืม ความสัมพันธ์ของคุณคงเหมือนมีคนมาเกี่ยวมากเกินไปอะ ไพ่ห้าไม้เท้าอะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า คือมีปัญหารอบตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าคุณแบบไม่ใจเย็นในการแก้ไขปัญหาอะ มันก็จะแบบเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปได้นะคะ อาจจะถึงขั้นเนี่ยเลิกรากันนะคะ กับคนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อยากให้คุณแบบใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆลงนิดนึงนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ อืม ค่อยๆปรับความเข้าใจ ค่อยๆพูดนะคะ ไพ่ The Magician เนี่ยมันก็เป็นเรื่องการสื่อสารก็ได้นะคะ ให้คุณแบบปล่อยวางนิ่งๆเฉยบ้างนะคะ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างก็ได้นะคะ ในความ ในความสัมพันธ์นะนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดเสมอไปก็ได้ เขาอาจจะแบบว่าแค่แบบ friendly คุยๆกับคนนู้นคนนี้ไป แต่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ อืม ก็ขอให้คุณน่ะ อย่าใจร้อน ให้นิ่งๆนะคะ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ เนี่ยไพ่อัศวินถือเหรียญมาบ่งบอกว่าถึงจะมีอุปสรรคยังไง คุณก็น่าที่จะแก้ไขปัญหานี้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันมีเหตุมีผล มันเป็นธรรมชาตินะคะ บางที สิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็ไม่สามารถที่จะ control ได้นะคะ ให้ปล่อยไปนะคะ ตามธรรมชาติ The Magician นะคะ เอ่อ หรือถึงแม้ว่าความรักนี้ของคุณน่ะ มันจะไปได้ไม่ได้แบบราบรื่น หรือว่าไปได้ไม่สวยถึงขั้นจบกันขึ้นมา แต่ยังไงซะ Death ก็คือการจบเพื่อเริ่มสิ่งใหม่นะคะ ไพ่ใต้สำรับคุณเป็น The Sun น่ะ เห็นไหมคะ มันมีสิ่งดีๆรออยู่แน่นอนเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าตอนนี้คุณแบบไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือแก้ไขปัญหาได้ ก็ขอให้คุณแบบนิ่งๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็อาจจะผ่านไปตามเวลาของมันเองนะคะ บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ยิ่งถ้าเราแบบใจร้อนนะคะ เอ่อ เคลียร์กันด้วยอารมณ์อย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นไปได้อีกนะคะ เนี่ย ผู้อ่านถามไพ่ใหญ่นะคะ ได้ไพ่ Justice เห็นไหมคะ คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลของมันอยู่แล้วนะคะ คือมันจะมีทางออกของมันนะคะ แล้วไพ่ The Death ก็ขึ้นมาอีก ก็แปลว่า ถ้ามันจะต้องจบทุกอย่างมันก็จะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าสิ่งนี้มันได้สิ้นสุดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาของคุณน่ะ มันจะเยอะใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าถ้ามันได้จบ ก็ขอให้คุณแบบยอมรับ อดทน กล้าหาญที่จะเผชิญหน้านะคะ กับปัญหาและสงบใจให้มากๆนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณสงบใจและทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะไปตามครรลองของมันตามธรรมชาตินะคะ Angel Answer เนี่ยออกมาบอกว่า no เห็นไหมคะ not the right time เวลานี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมของคุณนะคะ ที่จะเอ่อเริ่มต้นที่จะทำอะไรหรือว่าไม่ใช่เวลาที่แบบที่จะแบบทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรใหญ่ๆนะตอนนี้ก็ได้นะคะ คือขอให้คุณปล่อยใจปล่อยวาง รอให้เหตุการณ์มัน มันเขาเรียกอะไรคะ นิ่งๆก่อน แล้วคุณค่อยแบบค่อยๆคิดทบทวนนะคะ แก้ไขเป็นลำดับขั้นตอนว่า เอ๊ะ ทุกอย่างมันเกิดจากอะไร มันจริงไหม หรือว่าข้อเท็จจริงเบื้องหลังเบื้องลึกมันเป็นยังไงนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะคะ คุณนะมีไพ่สิบถ้วยใต้สำรับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความสุขนะคะ คุณจะได้รับความสุขใจ ความเติมเต็มต่อไปจากนี้นะคะ ถ้าคุณแบบ ปล่อยวาง สงบนิ่ง แก้ไขปัญหาทีละเล็กทีละน้อย step by step นะคะ แล้วคุณจะหลุดพ้นได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังของคุณนี้ ให้คุณใช้สติ ให้มากๆนะคะ อย่าวู่วามนะคะ พยายามแบบ ปล่อยใจปล่อยวางให้นิ่งๆ โอเคนะคะ โอเค ยังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอ ให้ทุกท่านนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ